เตรียมของขายคือเก่าล่ะพี่น้อง สิบบาท อันนี้ก็เริ่มถูกมาแน่แล้วล่ะ เริ่มถูกแล้ว ต้นหอม ต้นหอมผักชี ใบเลื่อย สิได้ไปหั่นใส่ลอดใส่ก้อย หอมก็งามงามพี่น้อง เขาเจ้าปลูกพอปุ๋ยพอนั่นเนาะมัน งามคัก งามอันนี้ก็งาม เบิ่งอิหยังก็งาม กะหล่ำหัวละซาวห้า ก็สิได้ไปย่างหมู ย่างปลาดุก แต่ก่อนสิไปหน้ามาหลังหาแนวรองท้องก่อน จั่งว่ากัน ขนมหวานพี่น้อง กินขนมหวาน โอ้ย มามัดแน่นแท้น้อเนาะ สิบ่ให้กันกินแหน่บ่ มัดแน่นปานนี้ มีดตัดตอนแล้ว เออ เออ กินมันแล้ว มัดแน่นโพด มีดตัดเลยแหล้ว เอาให้มันแล้วมันทั่วซะ กินให้มันแล้ว <coughs> ให้มันแล้วเป็นอย่างอย่าง <laughs> เออ เฮ็ดหยังก็ให้มันแล้วเป็นอย่างอย่างก่อน ก่อนสิไปหน้ามาหลังเฮ็ดอิหยังก็ได้ เนาะพี่น้อง โอ๊ย ช้อนข้อยอยู่ไสช้อนช้อน โอ๊ย จั่งว่ากันเด้อบัดนี้ เอาหม้องนี้ให้มันแล้วก่อน คันซื้อของมาก็ สั่วสิจัดของเข้าที่เข้าทางของก็เต็มโต๊ะ อยู่ในบ้านพี่น้อง อยู่ในบ้าน ของอยู่ในบ้าน จั่งจัดออกข้างนอก อืม กินของหวานก่อน กินข้าวแล้วเดะ ของหวาน ลูกหลานเฮ็ดมาฝาก แล้วก็ขอบคุณขอบใจลูกเต้าเด้อ มีหยังก็คิดฮอดแม่ ซื้อมาฝาก หรือเฮ็ดแล้วเขาก็เอามาส่ง ขนมเส้นแม่ก็กินบ่ทันหมดอยู่ เขาเฮ็ดน้ำยามาให้น้ำยาป่า เขาถามว่าเฮ็ดน้ำยาปลานิลแม่กินบ่พะนะ กินซั้นดอก แม่บ่กินแต่ปลาไหล <laughs> แม่ย้านว่ามันคืองู กับปลาสวาย ปลาสวายคันมันคาวแรงก็บ่กินแต่สมัยแต่กี้กินอยู่ปลาสวายก็บ่กินน่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดแล้วมันคาวแรง อืม มีคนว่า อั่น มาถาม อั่น คือเปิดร้านสวยแท้ คือบ่เปิดแต่เช้าแหน่ ข้อยเหลียวมา อั่น สวยซุมื้อ พี่น้อง เปิดแต่เช้าก็บ่มีผู้มาดอก เพราะว่ายามมื้อเช้าเขากำลังเลิ่นลั่นเลิ่นลั่นออกไป อือ ตื่นแต่เช้ายามมื้อเช้าเขาเจ้าก็นึ่งข้าวหุงข้าวอยู่ เขาเจ้าก็มีแนวกินอยู่นั่นนะ ข้อยลองเปิดแต่เช้าหลายเที่ยแล้ว อืม แต่หกโมงพู้น พร้อมขาย หกโมงเช้าน่ะพร้อมขาย คือเก่า นี่ล่ะเฮ็ดตามสไตล์ข้อยนี่ล่ะ ไปส่งหลานกลับมาจั่งมานึ่งข้าว จกข้าว จั่งไปดังไฟย่างหมูย่างปลาดุก เที่ยงเขาเจ้าสิมาซื้อ อืม ผู้ลางคนก็มาซื้อข้าวแต่เช้าอยู่ บัดนี้ก็เที่ยงบ่ายจนฮอดสองทุ่ม แต่ว่ามื้อคืนบ่ฮอดสองทุ่มดอก ทุ่มครึ่งข้อยก็ปิดร้านแล้ว อืม คือปิดไวแท้ คันบ่ค่อยมีคนข้อยก็หยุดเลยเดะ ปิดโลด ถ้าตั้งเป้าหมายว่าสองทุ่ม อืม คันมีคนมาเรื่อยเรื่อยก็สิฮอดสามทุ่ม คันบ่มีคนนี่ก็ทุ่มกว่านี่ข้อยก็สิเริ่มเก็บทยอยเก็บของล้างแล้ว เก็บล้างไปนำ อันไหนมันพอล้างก็ล้าง งุมไว้ ในระหว่างที่ล้าง คันมีคนมาซื้อตำบักหุ่งข้อยก็เฮ็ดอยู่ อืม ตำบักหุ่งตำซั่วเนาะ ขายอยู่ เท่านี้ล่ะพี่น้อง กินของหวาน สิไปดังไฟย่างปลาย่างหมูแล้ว บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ <laughs>